โรงเรียนมารีวิทยานครราชสีมาภายใต้ปรัชญาการศึกษา ศึกษาดีมีคุณธรรม หกสิบ ปีมารีวิทยาเรียงร้อยศาสตร์ศิลป์ทินมารีขอเชิญผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมงานฉลอง หกสิบ ปีมารีวิทยา วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการแสดงของนักเรียนศิษย์ปัจจุบันทุกระดับสายชั้นมีนักแสดงมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน สนุกสนานกับศิลปินดารานักร้องศิษย์เก่าอาทิเช่นปออันนบทองบริสุทธิ์ เอ เอฟเจ็ด
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
ดารานักร้องชื่อดังพร้อมแดนเซอร์กับอัลบั้มชุดใหม่ พบกับลิตาชาลิตาแย้มวังนันมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบสาม ดาราตลกและคอมเมเดี้ยนคนแรกของประเทศไทยกาตายระพีพรพ่วงเพชร นายแบบโฆษณาเครื่องดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟสุรัตน์พัฒนาจารีตสนุกสนานกับการ battle ศิษย์ปัจจุบันเดอะไวคิดที่เข้ารอบ final น้องแพรชนาพรทวีชาติสไปร์นันทนัทปานสุขสารเดอะไวคิดเบลพลอยนภัสแพรวพันนภาและโฟนสุทธิพงษ์เดชจินดานักร้องชนะเลิศและรองชนะเลิศการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประเทศ
พิธีกรรับเชิญศิษย์เก่า นายอุดมศักดิ์บัวสำราญ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นางสาวธัญญา ปัญจโรไทย นางงามนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชมการบรรเลงเพลงวงออเคสตรา ดนตรีไทยและวงโยธวาทิต ร่วมลุ้นโชครางวัลใหญ่หมายเลขบัตรโต๊ะจีน เลือกชมของที่ระลึก พบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าร่วมรุ่น รุ่นพี่ รุ่นน้อง รวมพลังรัก สามัคคีของลูกมาลีฟ้าขาวแดง อย่าลืมอย่าพลาด โอกาสแห่งพระพร ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญทุกท่านร่วมฉลอง หกสิบ ปี มารีวิทยา เรียงร้อยศาสตร์ศิลป์ถิ่นมารี